รถโดนชนเราเป็นฝ่ายถูก จะเรียกร้องอะไรกับคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ หลายคนนะครับไม่รู้เลยเสียสิทธิ์ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุและเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ยระหว่างที่เราเอารถเข้าอู่เพื่อซ่อมเนี่ยเราเสียประโยชน์จากการใช้รถ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้รถในการทำมาหากินของเรา เคสแบบนี้นะครับเราจะต้องเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถด้วย ก็คือเรียกจากบริษัทประกันของคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดนั่นเองครับ ทางคปภเนี่ยกำหนดให้เราเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้นะครับ ในการเรียกร้องจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม หนึ่ง รถยนต์ส่วนบุคคล เจ็ด ที่นั่ง อย่างเช่นรถเก๋งกระบะ สามารถเรียกค่าขาดผลประโยชน์จากการใช้รถได้วันหนึ่งนะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท สอง รถรับจ้างสาธารณะไม่เกิน เจ็ด ที่นั่ง ก็จำพวกแท็กซี่นะครับ สามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้วันหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อย บาท และ สาม นะครับ รถที่เกิน เจ็ด ที่นั่งขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนบุคคลหรือรถรับจ้างนะครับ สามารถเรียกได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาท พอเราซ่อมเสร็จนะครับ ก็เอาเอกสารเนี่ยไปเบิกกับประกันของคู่กรณี ต้องรู้ไว้นะครับ คุณจะได้ไม่เสียสิทธิ์ ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ช่วยกันแชร์ออกไป ถ้าคุณมีคำถามหรือมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคุณ